ไม่ สวัสดีครับ ใช่ฝ่ายเทคนิคของบริษัท UP 4 YOU หรือเปล่าครับ คือตอนนี้เราเจอปัญหาใหญ่ในบริษัทปัญหาระดับประเทศเลย เราไม่สามารถเข้าเว็บพรฮับได้ เพราะว่ารัฐบาลของไทยได้บล็อกเว็บนี้ทั้งประเทศเลย ไม่ทราบว่าแก้ไขได้ไหมอ๋อ ง่ายเลยเหรอโหมีหลายร้อยวิธีด้วย ไม่ได้สั่งหรอก ประเทศไทยเป็นเมืองพุทธ เขาก็ต้องบล็อกแบบนี้แหละ ถูกแล้ว โอเค บอกผมมา เดี๋ยวผมจะทำตาม อันดับแรกกดไปที่จุด 3 จุด ด้านบนของ Chrome เหรอ โอเค แล้วก็ไปที่การตั้งค่า หลังจากนั้นให้ไปที่ไหนนะ ข้อมูลส่วนตัวและความปลอดภัย โอเค แล้วไปกดที่ความปลอดภัย แล้วยังไงต่อ เลื่อนไปข้างล่างที่ขั้นสูง ในหัวข้อใช้ DNS ที่ปลอดภัย ไปที่กำหนดเอง แล้วก็กดเลือกที่ Google Public DNS แล้วก็กดเลือก แค่นี้เองเหรอ แค่นี้ก็เข้าได้แล้วจริงๆอ่ะ บ้านะ รัฐบาลบล็อกเลยนะ กดแค่นี้มันจะเข้าได้จริงปะเนี่ย ไหนเดี๋ยวผมลองเข้าไปดูซิว้าวจะใช้โทรศัพท์เราใช้ได้เหมือนกันหรือเปล่า ใช้ Android อ๋อ ได้เหมือนกันเลยเหรอ กดในแอป Google Chrome ใช่ไหม ตามนี้นะ Android กดจุด 3 จุดใน Google Chrome เหมือนกัน ต่อไป กดที่ตั้งค่า ต่อไปกดที่ความเป็นส่วนตัว ต่อไปกดที่ DNS แล้วก็กดที่เลือกผู้ให้บริการ แล้วก็กดที่ Google DNS เหมือนเดิม แค่นี้ เข้าได้แล้ว โอ้โห สุดยอด ถ้าเป็น iOS อ่ะ iOS มันไม่ได้ใช้ Google Chrome เลยอ๋อ มีวิธีเหมือนกันเหรอ โอเค บอกมาเลย เปิดไปที่ Wi-Fi ตั้งค่า Wi-Fi กดที่ตัว I หลัง Wi-Fi แล้วก็กดตรงที่ DNS กำหนดเอง แล้วก็ลบ IP เดิมออก หลังจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นเพิ่ม 8.8.8.8 หรือว่าจะเพิ่ม 8.8.4.4 ก็ได้ แค่นี้ก็เข้าได้แล้ว แล้วถ้าเกิดมุด VPN อะไรนะ มันเป็นยังไงเหรอ อ๋อ แค่โหลดแอปแล้วเข้าได้เลยเหรอ ชื่อแอปอะไรอะแอป 1.1.1.1 ได้ทั้ง iOS และ Android เลยเหรอ สวยพี่สวย แล้วมีวิธีง่ายกว่านั้นอีกเหรอ กดไปที่ Google Translate เหรอ แล้วก็กดเปิดใน Google แปลภาษาด้านล่างเนี่ยนะ ด้านล่างข้อความปึ๊บแล้วมันขึ้นช่องให้แปลภาษา พิมพ์เว็บเข้าไปเลย แล้วมันจะมีลิงก์ขึ้นมาในช่องที่แปล เฮ้ย อันนี้ง่ายจริง โอเคครับ ขอบคุณมาก แค่นี้แหละ บาย